สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจ Bonsai Premna และ YouTube Bonsai Premna Channel ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีไม้หนึ่งชนิดที่เหมาะแก่การทำบอนไซมากๆเลยนะครับ มาแนะนำให้เพื่อนๆ เป็นไม้ที่ผมชอบมากที่สุดเลยนะครับ น่าจะไม่ต้องเดาแล้วนะครับ ก็คือเพรมน่าไต้หวันนะครับ สำหรับเพรมน่าไต้หวันนะครับ ความพิเศษของเขาคือใบในธรรมชาติของเขานะครับ ตอนที่เราทำขนาดอยู่ในกระถางใหญ่หรือลงดินเราปล่อยโตนะครับ ใบเขาจะใหญ่มากเลยนะครับ แต่ว่าพอเราตัดทีเดียวนะครับ ใบเขาจะ เหลือเล็กมากเลยครับ ย่อลงมาได้หลายเท่าเลยนะครับ แล้วกิ่งของเพรมน่าไต้หวันนี้นะครับ ข้อตาของเขาจะค่อนข้างถี่นะครับทำให้เราสามารถสร้างรายละเอียดได้เยอะครับ ด้วยความที่ใบเล็กกับข้อตาถี่นี่ครับทำให้เราสามารถเล่นได้ตั้งแต่ไซส์ใหญ่จนถึงไซส์เล็กจิ๋วนะครับ แม้แต่เป็นไซส์เล็กจิ๋วเราก็ยังสามารถสร้างได้สเกลเหมือนไม้ใหญ่นะครับ ด้วยด้วยใบที่เขา เล็กมากๆ แล้วจุดเด่นอีกอย่างของเพรมน่าไต้หวันนะครับ คือเป็นไม้ที่ค่อนข้างอึดทนทานแล้วก็โตค่อนข้างจะไวนะครับสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งลองเลี้ยงลองตัดแต่งนะครับ ก็จะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงในเวลาไม่นานมากนะครับ แล้วก็เขาเป็นไม้ที่ ชอบแดดชอบน้ำชอบปุ๋ยนะครับ อาจจะทำให้แข็งแรงนะครับ แต่ว่าถ้าเราเอาไปไว้ในมุมที่ร่มไม่มีแสงแดดนะครับ อันนั้นจะ เริ่มเกิดปัญหานะครับ อาจจะเป็นเพลี้ยหรืออาจจะใบใหญ่ก็ได้นะครับ สำหรับคนที่อยากลองเลี้ยงนะครับ อย่างแรกเลยต้องหาพื้นที่ที่อย่างน้อยพอจะมีแสงแดดส่องถึงบ้างนะครับ อย่าเอาไปในมุมที่อับชื้นนะครับ อันนั้นจะ เลี้ยงได้ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ แล้วกิ่งของเพรมน่าไต้หวันที่เราตัดแต่งนะครับ เราสามารถนำไปปักชำขึ้นได้นะครับ แต่ว่า การที่จะให้แต่ละต้นมีเอกลักษณ์แล้วก็มีโครงสร้างที่ดีอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่อยากเริ่มจากปักชำเลย ถ้าอยากได้ไม้ที่พอมีโครงสร้างแล้วมาลองสร้างรายละเอียดลองตัดแต่งนะครับ ในเพจ Bonsai Premna ก็จะมีมาแบ่งบ้างเป็นช่วงๆ หรือว่าถ้าเจอที่ไหนก็ บางทีก็ลองซื้อมา เป็นโครงสร้างมาลองเล่นก็ได้ครับ ถือว่าเป็นการซื้อเวลานะครับ ถ้าผมเจอโครงสร้างดีๆ ผมก็จะซื้อเก็บไว้เหมือนกันครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ YouTube Bonsai Premna Channel แล้วก็ Facebook Page Bonsai Premna ไว้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกท่านครับ